สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้จะคุยกันถึงเรื่อง หนังสือรับรองการมีชีวิตอยู่นะคะ ทำไมถึงต้องมีสำหรับคน สวิสหรือคนที่เกี่ยวข้องกับประเทศสวิสเกี่ยวกับการได้รับเงินเดือนของ ทางราชการของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็คือว่า อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะว่า ชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่ติดตาม ภรรยาหรือว่าภรรยาติดตามสามี มาอยู่ต่างประเทศ สมมุติว่า คนไทย แล้วสามีเกษียณอายุก็พากันกลับประเทศไทยนะคะ ทีนี้ การเกี่ยวพันของการ ต้องแสดงหนังสือ แสดงว่ามีชีวิตอยู่ก็คือการยืนยันตัวตนนะคะของประชาชนคนนั้นๆคือว่า คนสวิสแน่นอนเขาต้องการ ทราบ พลเมืองของเขา อยู่ดีเป็นสุขหรือว่าได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการ จ่ายเงิน นะคะสำหรับเงินเดือนของคนเกษียณอายุแล้ว หรือว่า หญิงไทยที่เป็นแม่ม่าย อาจจะไม่ได้เป็นคนสวิส แต่ได้รับเงิน เกษียณของสามีนะคะ อันนี้ก็มีส่วนนะคะคือต้องยืนยันตัวตนเพราะเขาต้องการทราบว่ายังมีชีวิตอยู่ หรือว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ทำไมเราถึงจะได้หนังสือตัวนี้มานะคะ ก็ ขึ้นอยู่กับทางสวิตเซอร์แลนด์นะคะทางกรุงแบร์นนะคะ ทาง คนที่นั่นจะเรียกแบร์นแต่คนต่างประเทศจะเรียกกรุงเบิร์นนะคะกรุงเบิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือเมืองหลวงของประเทศสวิสนะคะก็จะส่ง จดหมายมา ในนั้นจดหมายก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะให้เรากรอก ข้อความลงไปในนั้นมันจะ มีบอกให้เรากรอกอะไรนะคะแต่มันเป็นภาษาอังกฤษ กรอกเสร็จแล้วสมมติกรอก ก็ยกตัวอย่างก็ต้องมีชื่อนามสกุลเรานั่นแหละนะคะ ชื่อนามสกุลนางนั่นนางนี่เป็นภาษาอังกฤษนะเขียนลงเป็นภาษาอังกฤษให้หมด ทีนี้พอกรอกเสร็จเรียบร้อยในนั้นนะคะ ก็ต้องเอาไปให้เจ้าหน้าที่ของ เขตท้องถิ่นนั้นๆนะคะแต่ในจดหมายนะก็จะเขียนว่า Gemeinde Gemeinde ก็หมายถึงอำเภอที่อำเภอของเรานะคะ แต่ทางประเทศของเราเนี่ยก็จะมีส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นใน ตำบลหมู่บ้านก็จะมีอบตใช่ไหมคะมีอบตมี เทศบาล แล้วก็อำเภอ แล้วก็ ตม.หรือไม่ก็ สถานทูตสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทีนี้เราอยู่ใน บ้านนอกอย่างนี้นะเราก็ ให้อบต.สแตมป์ให้นะคะคือเขาจะมีตาประทับตานะคะประทับตาให้ แล้วก็ตรวจทานเรียบร้อยประทับตาแล้วก็ส่งกลับไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่ถ้าเราเขียนผิดส่งผิด ไม่ถูกต้อง เขาก็จะส่งแบบฟอร์มมาให้ใหม่ให้เรากรอกใหม่จนกว่าเราจะกรอกผ่านนะคะเพื่อนๆจ๋า ทีนี้ก็ยังมี ทำไมถึงต้องกรอกตัวนี้ ที่กล่าวมาแล้วนะคะเพราะว่าเขาอยากทราบตัวตนของบุคคลคนนั้นว่ามีชีวิตอยู่หรือเปล่า แต่ก่อนไม่เคยมีนะคะแต่ก่อนสมัยตั้งนานแล้วก็ไม่เคยมีเพิ่งจะมีมากี่ปีมานี่เองนะคะ แต่ก่อนคุณไปอยู่ไหนก็แล้วแต่คุณตอนนี้เขาสืบเสาะหาประชาชนของเขา เพื่อจะรู้ว่าที่ไปอยู่ต่างประเทศน่ะ กี่คน เสียชีวิตกี่คนยังอยู่กี่คน แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรล่ะสมมติว่าเสียชีวิตแล้ว เราไม่ได้บอกเขาเขาก็ไม่รู้ว่าอยากตายหรือยังใช่ไหมคะ เขาก็จะส่งเงินมาให้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ทีนี้ทาง สวิตไม่ยอมค่ะเขาจะสำรวจคนของเขาให้แน่ชัดว่ายังอยู่ มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่สำหรับ Madam Kapi Tanner เองนะคะยังไม่มานะคะ ยัง ครบ1 ปีแล้วแต่จดหมายฉบับนี้ยังไม่มา คิดว่าจะมาปีนี้คิดเอานะคะว่าจะมาปีนี้ ก็ คิดว่าเป็นการยืนยันตัวตนนะคะถ้ามีจดหมายมาแล้วเราตอบกลับก็คือบุคคลคนนั้นได้ตอบกลับแล้ว นะคะก็จะนับได้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าไม่ตอบกลับ เลยเขาก็สงสัยถูกไหมคะ ไม่ตอบกลับเขาก็จะส่งจดหมายมาเรื่อยๆจนสุดท้ายเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่ของสถานทูตมาสืบ ตามบ้านเลขที่นั้นๆนะคะว่าทำไมถึง ไม่ตอบ แต่ที่เราไม่ส่งต่อไปนะคะเงินเดือนก็จะหยุดชะงักนะคะจะหยุด สมมติว่า เราไม่ตอบเขาเงินเดือนก็จะหยุดรอจนกว่าเราจะตอบนะคะ เพื่อนๆ นี่แหละถึงว่าต้องตอนนี้มีส่วนสำคัญยืนยัน สถานะ ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ประเทศอื่นไม่ทราบว่ามีไหมคะ แต่ประเทศสวิตแน่ๆมีแล้วนะคะ มีแล้วนะคะ แต่ถ้าใครว่าไปที่อบต.เขาบอกโอ้ยไม่เคยทำไม่ได้เราไม่กล้าทำไม่กล้าสแตมป์ให้ไม่กล้า อันนั้นให้ หรือว่าไปเทศบาลไม่ทำให้นะคะ ก็ตรงไปที่สถานทูตเลยนะคะ สถานทูตยินดีทำให้ทุกท่านนะคะ แต่ตอนนี้คงจะรับทุกที่ค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเลยนะยุ่งยากมากนะคะ ที่ทราบมาว่ายุ่งยากมาก ไปตรงไหนเขาก็ไม่ทำให้ <laughs> แม้กระทั่งตม.ก็ไม่ทำให้ เขาบอกไม่เคยมีเคสนี้มาก่อน แต่ตอนนี้สถานทูตเขาก็แจ้งไปตาม สถานที่ราชการต่างๆนะคะ ให้เขาเนี่ยอำนวยความสะดวกกับประชาชนนะคะ ว่าไม่ต้องเดินทางไกล นะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ถามได้นะคะ อันนี้ก็จากประสบการณ์จริงของตัวเองเลยนะคะไม่ใช่ว่าไป เห็นคนนั้น เห็นคนนี้ไม่ใช่นะคะนี่จากตัวเองจริงๆนะคะ รับรองจากตัวเองจริงๆ แต่ถ้าได้จดหมายมาเมื่อไหร่นะคะ ก็จะถ่ายทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆชมนะคะว่า จดหมายมันมายังไงยังไงนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้จดหมาย แต่ที่เราทราบมาเพราะว่าคนใกล้ชิดนะคะ คนใกล้ชิดเขาได้มาแล้ว เขาได้มาตั้งแต่ตอนที่ว่าไปที่ไหนเขาก็ไม่สแตมป์ให้นะคะ นั่นแหละค่ะ ตอนนั้นเราก็เป็นคนแนะนำให้เขาไปสถานทูต พอไปปุ๊บได้ปั๊บเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ คือใกล้ใกล้ๆนี้ค่ะ นะคะ สัญญาแล้วนะคะว่าถ้าเราได้จดหมายฉบับนี้มาจะทำคลิปให้ แล้วก็จะไปที่อบต.ให้เขา ประทับตา ให้ชมเลยนะคะเพื่อนๆ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ เดี๋ยวบอกชื่อจริงกันนะคะ ชื่อจริงชื่อประหยัดสินทันเนอร์นะคะ Madam Kapi ก็คือชื่อในช่องนี้นะคะ ช่อง YouTube คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ คอยติดตามกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ